สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีมังกรลัคนามังกร สามารถดูประกอบกันได้เลยนะคะวันนี้เป็นการอ่านดวงความรักรายปักษ์คุมเนื้อหาก็ตั้งแต่วันที่ สิบหก มิถุนายนถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก อาจารย์ขอขอบพระคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุก Subscribe ทุกการติดตามนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะ ค่ะเรามาเริ่มต้นการอ่านดวงกันเลยนะคะว่าเรื่องราวพลังงานจะถอดเรื่องราวอะไร ออกมาบ้างนะคะพลังงานไพ่นะคะ ดวงคนมีคู่ก่อนนะคะเริ่มต้นที่คนมีคู่ พลังงานไพ่ขึ้นไพ่สีถ้วยค่ะ พลังงานไพ่ใบนี้มันบ่งบอกถึงความไม่ได้ดั่งใจอะนะคะความรู้สึกว่า สิ่งที่มี คุณยังไม่พอใจแต่คุณยังอยากได้อะไรที่มันมากกว่านี้ นะคะอยากได้ความรักมากกว่านี้อยากให้เขาเอาใจมากกว่านี้อะไรก็ว่าไปนะคะประมาณนั้นพลังงานใบถัดไปค่ะ ดีวิลนี่แน่นอนเลยต้องการแล้วค่ะต้องการความใกล้ชิด ต้องการการดูแลต้องการความรักที่มันเยอะๆเอ่อต้องการมากๆอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วยังไงอีกหนึ่งดาบต้องการความชัดเจนความมั่นคงความเป็นหนึ่ง นะคะชาวมังกรพลังงานไพ่คุณออกมาเต็มๆเลยนะเพราะดีวิลคือไพ่ประจำราศีมังกรเพราะฉะนั้นมันแปลว่าคุณย่อมมีพลังที่จะเอาชนะได้ด้วยเหมือนกันในสิ่งที่คุณต้องการคุณก็มีโอกาสได้เพราะไพ่ราชาเหรียญก็ขึ้นมาเนี่ยอยากได้เงินอ่านะคะปักนี้มีเกณฑ์ได้เงินได้รับความสำเร็จได้เลื่อนขั้นปรับตำแหน่งได้ความรักที่จะได้ครอบครองซะด้วยอ่าไพ่พลังงานใบถัดไปค่ะ อ่าหกไม้เห็นไหมคะภาพคนขี่ม้าควบม้าแบบสง่าเลยอ่านั่นแหละมันสิ่งที่คุณต้องได้ เพราะคุณได้ทุ่มเทมันลงไป ด้วยความมุ่งมั่นความมุมานะและความ ดีวิลเนี่ยมันเป็นพลังงานของความ ต้องการแล้วลงมือทำด้วยเห็นไหมหนึ่งดาบคือลงมือทำและชัดเจนอย่างความรักเนี่ยคุณอยากได้คนนี้คุณปรารถนาคนนี้คุณก็มีพลังงานที่จะเข้าหาเขาที่จะแสดงความจริงใจในที่สุดแล้วเขาอ่ะก็เห็นความจริงใจของคุณ เขาก็ มั่นคงกับคุณและเปิดตัวคุณเกิดขึ้นได้นี่คือพลังงานไพ่บอกแบบนั้นนะคะ คุณจะได้ครอบครองทุกสิ่งนั่นเองนะคะโอเคดูใจเขาบ้างทีนี้ นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะ สำหรับชาวมังกรแต่เรามาดูใจเขาว่าเขาคิดยังไงกับชาวมังกรบ้างคนคนนี้ แปดไม้ที่จริงเขาก็อยากพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณนั่นแหละค่ะเขาพอใจคุณ เพราะว่าคุณเป็นคนขยันเป็นคนเก่งและคุณก็มีชื่อเสียงในทางสังคมในระดับที่เขาพอใจนะคะว่าคุณจะเคียงบ่าเคียงไหล่และคุณจะเสริมเขา ให้สามารถโดดเด่นในวงสังคมนะคะความรักมันไม่ใช่แค่คนสองคนแต่มันเป็นโลกของโซเชียลเข้าไปแล้วนะคะเขามองเลยว่าคุณโดดเด่นพอที่จะเคียงข้างเขา อ่าไม่น้อยหน้าใครอย่างแน่นอนนี่คือสิ่งที่เขาคิด ในแง่มุมมองที่มีต่อคุณ Strength คุณเป็นผู้หญิงเก่งและแกร่ง อ่าแต่ถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณก็มองมุมกลับหรือเพศที่สามนะว่าคนคนนี้เขาพอใจที่คุณมีความเก่งความสามารถมี ความโดดเด่นในทางสังคมมันเป็นเขาเรียกว่าโปรไฟล์ของคุณที่ดีมากๆที่เขาประทับใจด้วย ไพ่ใบถัดไปค่ะ ไพ่หกดาบนะคะไพ่หกดาบบ่งบอกถึงการก้าวข้ามปัญหาทุกอย่างเวลามีปัญหาเนี่ยคุณสามารถที่จะ เขาเรียกว่าทุกอย่างอยู่ในอุ้งมือคุณได้คุณจัดการได้ให้มันจบจบแบบ อ่าเขาเรียกว่าเคลียร์แบบ ชัดเจนนะ ทุกอย่างเนี่ยคุณจะดูพลังงาน ไพ่ใบนี้สวยนะดวงไฟที่อยู่ในมือนะมันคือสิ่งที่คุณสามารถแสดงและ power ได้นะคะเพราะฉะนั้นเขามองว่าคุณเนี่ยจัดการปัญหาทุกอย่างได้นั่นคือเขามองในความสามารถจริงๆมองความสามารถแล้วรักคุณไหมล่ะไม่ใช่มาชอบแค่ความสามารถเนาะ อ่าห้าไม้เท้าถามว่ารักไหมอ่ะอาจารย์ว่าก็มีความพอใจแหละนะคะแต่ก็มีความพอใจในแง่ที่คุณกล้าชนกับเขาอ่ะคุณไม่กลัวเขาอ่ะนะ คือจริงๆแล้วอ่ะบุคลิกคุณเป็นบุคลิกที่มั่นใจในตัวเองสูงที่เขาชอบเพราะคุณเป็นคนที่มั่นใจแล้วก็ไม่หงอให้เขาซะด้วยเอออะไรที่มัน ถูกต้องอืมคุณก็ คอยตามแต่ถ้าอะไรที่คุณคิดว่ามันไม่ใช่คุณพร้อมที่จะชน มันจะกลายเป็นเสน่ห์แบบหนึ่งของคุณที่เขา ต้องการคือมันทำให้มันไปจุดความต้องการความปรารถนาขึ้นในความโดดเด่นที่ไม่เหมือนใครของคุณที่มีต่อเขานั่นเองนะคะ โอเคดู พลังงานจิตใจของคุณบ้างที่คุณมองคนคนนี้ ราชาถ้วย คุณก็มองว่าเขาเป็นคนที่ สง่ามีบุคลิกที่ดู เพอร์เฟกต์มาก อ่าดูดีดูเด่นอะไรอย่างเงี้ยนะคุณพอใจคุณชอบ ห้าเหรียญ แต่คุณก็มีความรู้สึกว่า คุณจะสามารถพิชิตใจเขาได้ไหม คุณก็ไม่ค่อยจะแน่ใจสักเท่าไหร่ ถามว่าชอบชอบนะ แต่ก็ไม่แน่ใจว่าเขาอาจจะชอบคุณไหม Empress คุณก็อยากเป็นผู้หญิงของเขาอ่ะนะ คุณอยากเคียงข้างเขานั่นแหละ เนี่ย อยากอยู่ด้วยกัน อยากเป็นความรักที่สมบูรณ์เลย แล้วยังไงอีก แน่นอนค่ะ สองไม้อยากพูดคุย อยากมีมิตรภาพดีๆ นั่นคือความพอใจที่คุณต้องการเขาค่ะ ทีนี้เรามาดูไพ่สรุปความสัมพันธ์นะ ไพ่ The Chariot ไพ่ The Tower เอ่อ มันจะมีบางช่วงที่อาจจะมีความขัดแย้งถึงขั้นแบบ ตัดความสัมพันธ์ไปก็มีนะ เรามาดูต่อนะ แล้วมันจะลงเอยแบบไหน ถ้ามีเหตุการณ์แบบนี้มันจะจบเหมือนที่ไพ่ขึ้นแบบนี้ หรือว่าพวกคุณยังให้อภัยกันแล้วก็เริ่มกันใหม่ได้นะฮะ เก้าไม้ก็ยังมีความ ผูกพันความห่วงใยถึงแม้ว่าจะมีเหตุการณ์ที่จะทะเลาะเบาะแว้งที่อาจจะตัดความสัมพันธ์ไป แต่ใจก็ไม่ได้ตัดจริงนะคะ ก็ยัง ผูกพันแฮงแมน นะ ยืดเยื้อในใจอยู่ แล้วยังไงอีก อ่า ราชินีไม้นะคะ ก็ยังเหมือนกับต้องการคุณอยู่อ่ะ ถึงแม้จะทะเลาะกันเลิกกันไปตัดกันไป แต่แล้วมันตัดไม่ขาดแล้วค่ะ แบบนี้ ขอให้สรุปอีกครั้งนะคะ ตกลงจะเป็นยังไงจริงๆ ความสัมพันธ์จะเป็นยังไง Judgment เห็นไหมล่ะคะ การ return อ่า ยังไงก็ return กลับมา ไพ่ Justice การให้ความชัดเจน ให้ความถูกต้องในความสัมพันธ์ ประกาศเปิดตัว ความยิ่งใหญ่ค่ะ ราชาไม้ ราชินีไม้ บ่งบอกว่าคุณมีพลังงานเดียวกัน ความสัมพันธ์ที่ถึงกันแน่นอนแบบนี้นะ เจ็ดเหรียญไปต่ออย่างแน่นอนค่ะ การสร้างอนาคตร่วมกัน การสร้างความมั่นคง เติบโตในสถาบันครอบครัวในสถาบันในเรื่องของสถานะทางสังคมด้วย ใบสุดท้ายค่ะ สรุปว่ายังไง สุขสมหวังในความรักค่ะ The World ไพ่ปิดดีมากเลยค่ะ ขอดูพลังงานใจเขาอีกจากไพ่ Romance Angel ค่ะ Pay attention the red flag สัญญาณเตือนอะไรบางอย่างถ้ามีเกิดขึ้น เขาบอกว่า เขาเหนื่อยกับสิ่งเหล่านี้นะ โปรดเข้าใจ โปรดเข้าใจเขาบ้าง มันเขาเหนื่อยเขาท้อยังไงไม่รู้ เหมือนคุณน่ะ คืออย่างหน้าไพ่เนี่ย เพราะคุณเป็นคนแรงไง คุณไม่ยอมคนไง บางครั้งอ่ะ เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่จะต้องยอมคุณน่ะ บางครั้งเขาก็เหนื่อยเหนื่อยเหมือนกัน เขาก็อยากบอกให้คุณรู้ เนี่ย เขาอยากให้คุณอ่ะอ่อนเข้าหาเขา เข้าใจเขา และรักเขา มุมมองแบบหวานๆให้เขาบ้าง นี่คือความรู้สึกเขานะคะ เออ ถ้างั้นชาวมังกรก็ลองดูนะว่าคนคนนี้บางครั้งอ่ะ เขาก็รู้สึกเหนื่อย รู้สึกน้อยใจคุณ เขาอยากให้คุณน่ะแสดงความรักความต้องการเขามากกว่านี้ ใส่ใจเขามากกว่านี้ นี่คือจากใจเขาเลยค่ะ โอเค เราต่อด้วยดวงคนโสดค่ะ พลังงานไพ่หนึ่งไม้เท้าโดดเด่นในเรื่องของงาน Judgment ประกาศข่าวดีในเรื่องงานการเริ่มต้นงานใหม่ก็ได้ หรือใครทำงานอยู่แล้วก็แปลว่ามีโอกาสพัฒนาเติบโตในสายงานเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งท้าทายความรักก็แปลว่าจะมีคนเข้ามาแล้วเป็นพลังงานธาตุไฟ นะคะ เมษสิงห์ธนูเข้ามาก็ได้เป็นคนทางไกลเป็นคนละจังหวัดหรือคนละประเทศกับคุณบุคลิกสง่าผ่าเผยเป็นคนแอคทีฟเป็นคนขยันเอาการเอางาน ที่จะมีเข้ามาหรือบางทีคุณก็รู้จักกันเพราะเรื่องงานก็ได้ การเดินทางแล้วเจอกันแบบไม่คาดคิดคาดฝัน The Moon เห็นปุ๊บประทับใจปั๊บเกิดขึ้นได้เลยนะคะปักนี้ชาวมังกร แต่นั่นแหละก็ยังมีพลังงานไพ่ห้าเหรียญที่คุณก็ยังกังวลยังโทษทีค่ะคุณยังกังวลว่าคนที่คุณปลื้มปลื้มแอบปลื้มแอบชอบเนี่ย เออเขาจะรักจะชอบคุณไหมเกิดขึ้นนะคะในปักนี้ เจอกันแล้วแค่แอบปลื้มแอบชอบแอบพอใจแต่ยังไม่กล้าแสดงออกอะไรมากมายนะอย่างน้อยแหละก็มีใครบางคนเข้ามาทำให้คุณพึงพอใจเกิดขึ้นในปักนี้ มาดูว่าต่อไปจะเป็นยังไงสถานการณ์ Page of Cups อ้าวโอเคค่ะ มีการได้พูดคุยกันแล้วค่ะ The World นะสุขสมหวัง มีการเข้าหามีการพูดคุยมีการได้ทำความรู้จักกันเกิดขึ้นจะไม่ใช่แค่แอบปลื้มแล้วแบบนี้แต่นั่นแหละก็ยังมีความวุ่นวายใจอยู่นะคะเพราะอะไรก็ตามมันก็ไม่ได้แปลว่าจะสมหวังง่ายๆนะมันก็เป็นพลังงานห้าถ้วย คนคนนี้อาจจะยังติดอยู่ในความสัมพันธ์เก่าๆกับใครบางคนที่ยังเลิกกันไม่ขาด และเขาอยู่ในระหว่างความบอบช้ำทาง จิตใจอยู่แล้วมาเจอคุณเหมือนอยากเรียนรู้คุณแต่ก็ไม่กล้าเปิดเต็มที่เนาะอ่าเพราะฉะนั้นคุณเองก็ได้แต่ เขาเรียกว่ากังวลเนี่ยคิดเฮ้ยมันจะเป็นไปได้ไหมเนี่ยเราจะไปแทนที่ เอ่อในใจเขาได้ไหมเราจะลบใครบางคนที่อยู่ในใจเขาออกไปได้ไหมอ่านะคะ ไพ่ยังไม่เคลียร์อาจารย์เปิดเปิดขยายเพิ่มให้นะคะคนโสดแล้วยังไงอีก คนที่เข้ามาเนี่ยตกลงแล้ว คุณจะได้สานสัมพันธ์กันไหมเนี่ย Page of Wands Queen of Pentacles Nine of Cups Page of Swords King of Swords คือถามว่าได้สานความสัมพันธ์น่ะอาจารย์มองว่าแน่นอนแหละอย่างน้อยก็ได้เรียนรู้กันได้ ได้เริ่มที่จะเหมือน เอ่อรับรู้ชีวิต ส่วนหนึ่งของคนคนนี้ ในช่วงที่ผ่านมาเขาเป็นยังไงแล้วเราเป็นยังไงมันมัน คือการเปิด เบื้องหลังของกันและกันว่าชีวิตที่ผ่านมาเนี่ย มันผ่านอะไรมาบ้าง และอนาคตต้องการอะไรอะไรประมาณนี้คือให้โอกาสกันในระดับหนึ่ง ในแง่ ที่จะต้องแบบเรียนรู้กันไปเรื่อยๆเออนะคะจะไม่ได้แปลว่า ตกลงปรงใจเป็นคนรักภายในปักนี้ไม่ใช่เลยนะแต่อย่างน้อยคุณก็มีโอกาสที่จะได้ สัมผัสชีวิตของกันและกัน ได้ใกล้ชิดกันมากขึ้นได้เรียนรู้ว่า จิตใจของแต่แต่ละฝ่ายเป็นยังไงความชอบความต้องการเป็นยังไงเออประมาณนั้นนะคะสำหรับคนโสดไพ่ที่ออกมานะคะโอเคค่ะอาจารย์ก็ขอจบการพยากรณ์ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ